ถ้าพวกเราที่เป็นแบบเปลี่ยนมาถ่ายคอสเพย์แทนตากล้องก็เคยถ่ายแต่งานแฟชั่นคนคิดว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง
ทุก
และนี่คือเบื้องหลังความสวยความปังที่ทุกคนเห็นกันไปแล้วคือโปรเจกต์เนี้ยฉันพยายามจะเซตผมแบบไม่วิกแต่มันยากมาก
อ่ะแล้ว
ซึ่งฉันเป็นคนทำผมไม่เก่งเลย ก็งัดทุก skill ออกมา ทุกคนว่ามันเป็นไงบ้าง ก็ on lo กันนะคะ ซึ่งซีนเนี้ยความยากของมันก็คือการจัดระเบียบร่างกายแล้วก็มุมหน้า คือเวลาที่เราเงยหน้า หน้ามันจะอุง่ายเว้ย ตากล้องก็ท่าไม่แพ้นะคะ คือสูสีก็จะมี
คือเรา
ref กันในหัวประมาณนึงนะ เราก็จะถ่ายกันเรื่อยๆจนกว่าแบบเออโอเค รูปมันน่าจะอยู่แล้ว ไอซีนนี้ความยากของมันก็คือชุดมันลื่นไปหมดเลย พอเอาขาล็อกแน่นขาก็ดูเกร็งไม่สวย คือต้องทำให้ขามันดู
สวย
relax ขึ้น พอเราไม่ล็อกขาเนี่ยภาระมันเลยตกไปอยู่ที่โอคารุนของเราค่ะ คือสงสารมาก
ค่ะ
เพราะอากาศมันร้อนแบบร้อนฉ่ำมากแอบคิดว่าเป็นแบบยังง่ายกว่าการคอสเพย์อีกยอมใจที่เขาคอสบ่อยๆอ่ะคือแค่แต่งตัวมันก็เหนื่อยมากแล้วนี่ว่าโดยรวมอ่ะมันยากตรงที่เราไม่อยากให้มันตาม
จริง นี่ว่า
character ขนาดนั้น คือครึ่งหนึ่งมันต้องมีความเป็นตัวเราอยู่อ่ะแกล้ง spoil รูปใครอยากดูเต็มๆก็ไปดูได้ใน IG คือเหนื่อยมากนะ งดคอสไปอีก 10 ปี แล้วใครอยากดูเบื้องหลังวันถ่าย CG ไปดูเต็มๆกันได้ที่บ้านแดง
หดหู่ว่ะ
เฮ้ยเบียวแตก